สวัสดีครับ เจอจริงๆนะครับ กับช่องพ่อลูกกินไปเที่ยวไปวันนี้เรามาดูบรรยากาศแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ โอ้โห น้ำขึ้นเยอะเลยอ่ะ ปลาเลยครับ ปลาสวยๆกันเลย นะครับเพราะว่าอย่าปีนลูกอย่าปีน มามานี่ ดูปลาเดี๋ยวมานี่เดี๋ยวมานู่น ห้ามปีนนะ ดูปลาแบบ ปลาสวายเยอะมากอ่ะ บรรยากาศเรือข้ามฟากนะครับ ปลาเยอะมากเลย นี่คือบรรยากาศ วัดบางนานอกนะครับ โทษค่ะ ไปดูฝั่งนู้น ปลาเยอะมาก ดูเรือนู่นเรือรบ เรือเลย วาดเกาะเกาะพี่ต้นไว้ตรงนี้ จับจับพี่ต้นไว้ ซูมดูกัน เรือรบ อ่า ป้าไปดูฝั่งนู้น บรรยากาศนะครับแม่น้ำเจ้าพระยา น้ำขึ้นเยอะเลย ลึกมากและเชี่ยวด้วย กลัวไหม กลัวไหม กลัวน้ำไหม เออดูดิ หายแล้วเนี่ยว่าตกลงไปหายเลยนะเนี่ย ว่าว่าหายไปเลยนะเนี่ย ถ้าตกลงไปในหายไปเลยนะลูก งมหาไม่เจอเลยเนี่ยไปโผล่อีกที่นู่นนะทะเลนู่น ใครขอเชิญนะครับใครจะมาทำบุญนะครับ วันหยุดได้นะครับวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ไปดูปลาตรงนู้นดีกว่าตรงนี้ผักมันเยอะ
เรือตรงนี้มันข้ามไปตรงไหนอะ เรือข้ามไปที่ไหน
เรือไปแล้ว
โป๊ะโดมันเป็นวัดอะไรอ่ะ
ไม่มีขนมปังเลยอะว่าอ๋อได้ไง
จีนไปดูทางนี้ดิจีน
ทำไมแบบ ผักมันมาอยู่ในวัดเต็มเลยหมดเลย ไปดูปลาตรงโน้นดีกว่าว่าใกล้ๆ ผมมาก็ค่ำเลยนะครับบรรยากาศ เราว่าอยากเลี้ยงปะ อยากเลี้ยงปลาไหม หนูอยากเลี้ยงปลาไหมลูก อยากเลี้ยงปลาไหม นู่นนะโอ้ ดูดิของมาจากไหนเยอะแยะปลาสวาย นั่ง อึ๊บ นู่นให้ดูบรรยากาศเรือลากนะครับ โอ้โห นี่คือริมน้ำเจ้าพระยา น้ำขึ้นเยอะเลย <coughs> เรือใหญ่นู่นหมดเลย ดูสาวให้อาหารปลา อยากให้ไหมปลาวะ อยากให้อาหารปลาไหม หนูอยากให้ไหมลูก เดี๋ยวค่อยไปหยอดนะ มองกล้องกันเนี่ย สวัสดี เอฟ ซี ก่อนสวัสดี เอฟ ซี ก่อน <laughs> วันนี้มากับน้องวาวานะครับ หลานสาวสุดสวย ปลาเยอะมากเลย นั่งดีวาวามันจะกิ้งลงไป สวายงั้นแล้ว ไม่ใช่ฉลามนะสวาย ฉลามน้ำจืด อ๋อดู ดูสาวให้อาหารปลาครับ ใจบุญมาก ดูน้ำแบบ สูงมากเลยอะน้ำ น้ำเต็มอะ มานี่แบบกินอิ่มอะ โอ้ย ลากตั้งนานแล้วเพิ่งถึงนั่นเองวะ เห็นไหม โอ้ปลากินดีมากเลยนะ ใครวะเนี่ย ใครเนี่ยใครเนี่ยใครเนี่ย ว้า ดูกินอาหารเม็ดด้วยประมาณเลยเห็นไหม นู่นเรือมาแล้วเรือข้ามฟากมาแล้วนะครับ มาหนึ่งลำแล้ว อืม อืมอืม ดูปลาดิปลาวะตกลงไปไม่จมน้ำหรอก ปลาช่วย มาแล้วมาแล้วเรือมาแล้วเรือมาแล้ว ท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่จะข้ามฝั่งไปฝั่งโน้นนะครับ ตลาดเขาเรียกตลาดอะไรนะ ข้ามไปก็เป็นวัดอ่า วัดสวนส้ม ใช่ใช่ ตลาดสวนส้มนะครับฝั่งโน้น เยอะปะปลาเยอะปะ เยอะเนาะ อู้ นี่ครับลมเย็นมากเลยอ่ะดูดิ นู่นเรือเข้าฝั่งแล้ว มาจากวัดสวนส้มนะครับตลาดสวนส้มฝั่งโน้น ดูดิ น้ำสูงไหม สูงมากเลยนะ อืม ใช่เอาไว้แค่ปลาเนาะ อย่าลืมนะครับที่เข้ามาดูอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดติดตามนะครับกดแชร์ ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ